ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 24 กันยายน 68 ลาวพัฒนาออก 744 415 ครับเลขล่างก็ออก 44 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง <coughs> นี่นะครับ วันพุธที่ 24 กันยายน 2568 ลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 เน้นที่ 7 โบมานี่พี่น้อง 6 กับ 7 โบมา แต่ว่าชุดวินเพิ่นมีนะครับ ครับ 89154 ครับ 15 ตัวเน้นพร้อมนี่พี่น้อง เข้าตรงๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเป่า 77 ออก 44 ครับ 15 เข้าตรงๆเลยพี่น้องเด้อของพ่อผู้ใหญ่ไปโศกไปมานพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปบ่โศกบ่มานมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง 4กับ6ครับเลขวินนะพี่น้องเด้อ5 8 9 3 2 7ครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง 6 3 5 2 8 5นะครับ 8 3 2 9 4 7นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง 6 3 5 2 2 9นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่พอมันบอกถ้าบ่มักที่จับคู่ก็สามารถจับวินเอาในนี้เด้อพี่น้องเด้อ 589327นะครับ แต่พอมันจับคู่ก็ซ้ำนี่นะพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่ <coughs> บนล่างวิ่งลูด 4 กับ 6 ครับจับคู่ให้มี 63 52 85 83 29 47นะครับ <coughs> เอาเตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยให้ปังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อนี่ บ่รู้ว่าเห็นบ่เนาะพี่น้อง ครับ 26 กย 68 ลาวพัฒนา วิ่ง 4 กับ 6 ครับชุดวิน 58 93 27 จับคู่ 63 52 85 83 29 47 ไม่ชอบก็จับเอานะครับมาสั่นเป็นว่า นี่นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้ เอา มื้อนี้บรรยากาศบ่ดีพี่น้องเอ้ยฝนก็สิตกเพราะฝน เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม